ไม่ใช่บ้านเวอร์มิน ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านโคโลวะมันเคลียร์หมดแล้ว โอเคเต้ไปน้อง
ไปทหารมาทหารมา space space and walk in walk in walk in space เลย space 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 นะ space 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 space
มาตี้คำ walk in มาตี้ walk in
space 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 เข้ามาลึกๆขอลึกๆขอลึกๆผมตกแล้วผมตกข้างในแล้วผมตกข้างในแล้วมันชโลมันชโลมันชโลแล้วมัน engage แล้ว engage แล้วมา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 ทหารมาลงลงลงข้างในเลยลงข้างในเลยลงข้างในเลยขอขอข้างในเยอะเยอะข้างในเยอะดิบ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 มาดิบมาดิบมาดิบมาพายพายอยู่ north พายอยู่ north east พายอยู่ north east มามา north east หน่อยมา north east หน่อย north east หน่อย สวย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 เราเรา space north east space north east เรา space north east and south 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 space north east south มัน turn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  ทหารมาที่ผมทหารที่มาที่ผมใครว่างขี่ม้าใครว่างใครว่างขี่ม้าไปใครว่างขี่ม้าไปขี่ม้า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  ขี่ม้าขี่ม้าแล้วทะลุไปใหม่ขี่ม้าทะลุไปใหม่ใครว่างขี่ม้าทะลุไปใหม่
สองหนึ่ง on the choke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 
เหยียบไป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 ขี่ม้าทะลุไป
ว่าโหค
เหยียบม้าทะลุไปออกออก choke ไปออก choke ไปออก choke ไป
ำก็เด
ออก choke ไปมันมาลุกมาลุกใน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 ลุกมาลงข้างหลังมาลงข้างหลังขี่ม้าแล้วมาลงข้างหลังมาลงข้างหลังมาลงข้างหลัง
walk in walk in
ตีผมอยู่ไหนหมดตีผมอยู่ไหนหมด damage ตีผมอยู่ไหนหมดมาข้างหลังหน่อย ผมลงแล้วผมลงผมหล่นแล้วผมหล่นแล้วมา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 เหยียบมาเลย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  north west north west เหยียบ north west เหยียบ north west north west north west deep deep เลย north west deep deep เลย north west deep deep north west deep deep north west deep deep สวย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 ไล่ให้หมดไล่ให้หมดไล่ให้หมด
เกตเท้ามาเกตเท้ามา
สวยสวยแล้วลง south ลง south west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 
มันรีบแล้ว
มันมันมันจบแล้วแคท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 หาตัวรวย
เตะมันน่าจะรีบพี่
เทอรี่หน่อยดิไอ้พวก
อ่าอ่าแคทอยู่แคทอยู่
เตอร์แล้วมีมาเลเตอร์เยอะ
เอ้ยเพอร์มาเพอร์มาเพอร์มาเจ็ดสามเพอร์มาเจ็ดสามเทนชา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 เพอร์มาเจ็ดสาม
คัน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 
เทนชาเทนชาเทนชา
อ่าบูมตายได้วะอ๋อไม่มีของกิน
เทนชาเทนชามันติดเอารอมันติดเอารอมันติดเอารอ
อ๋ออีทอ่ะอีทอีทอีทเอาวารอนเอาวารอนหนักเอาวารอนเอาวารอนโก
สวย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 มากสวยมาก มาช่วยตรงปิงหน่อยช่วยตรงปิงหน่อยเจ็ดสามเจ็ดสาม
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
สวยสวยสวยโอ้ยเย็ดแม่พม่าแตก
โอ้ไม่เกี้พี่บอกให้ปาร์ตี้กูต่อยคาเดมอนอ่ะ
ตายปะ
ต่อผมผมชี้ให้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 
ไม่
คอลเลอร์นี่ไงนี่คอลเลอร์ไอ้ที่นี่คอลเลอร์ไอ้ที่นี่คือคอลเลอร์
ครับ
ปฏิผมปฏิผมช้านะ ตอนที่ผมสั่งพุทธก็คือจังหวะมันไม่มี engage
จังหวะวิ่งขึ้นมาตามไปโดนตะแนอยู่
ใช่ใช่ใช่
โดนตะแนมา
มันมีคนช้านะโอเค
เออมันมันยังอยู่มัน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 จะจับมันจะจับมันจะจับปฏิปฏิผมปฏิปฏิผมปฏิผมขึ้นเขา north west ขึ้นเขา north west มาขึ้นเขา north west มาหาผมมาหาผมตรงนี้ปฏิผมมาหาได้มาหาได้
อยู่ไหนปิ๊
อันนี้มันอยู่ตรงนี้ล่าง choke ข้างล่างข้างล่าง east มันอยู่ east ปฏิผมมาปฏิผม stick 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 regroup regroup regroup
มันบอกมันกระจายเหรอวะ ไอเตใครบาร์ข้างบนอะไรวะน่ะ
มัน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 อยู่ east นะพี่มันอยู่ east ตรงนี้ east ตรงนี้ east ตรงนี้
สปีดมาสปีดสปีดสปีดมา
เข้าหลังเราเข้าหลังเราเข้าหลัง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 มันรอเข้า choke เอาทะลุ choke ทะลุ choke ทะลุ choke don't stick นะ don't stick don't stick don't stick ทะลุ choke ให้ได้เหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบแล้วมันเทิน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 เหยียบมาคราวนี้เหยียบมามันหมดแล้วมันหมดแล้วผมผมขัด choke ให้ผมขัด choke ผมขัด choke ให้ผมขัด choke ให้มัน bomb แล้วด้วยมัน bomb แล้วด้วยมัน bomb แล้วด้วยขา choke เลยขา choke ปาร์ตี้ผมอยู่ไหนเหยียบมาเหยียบมาด่วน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 ขอต้องผมเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้เตออกมา
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมออก
come back come back come back ออกไม่ได้ไม่ได้ถ้ายื้อไป cooldown มันมาอีกรอบนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห้าสี่
ปาร์ตี้ผม reset ใหม่ reset ใหม่ reset ใหม่
เกี่ยวมีนะเกี่ยวมีนะ
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่พี่พาวยื้อยื้อ choke นี้ไว้ให้ผมก่อนได้ปะ
เฮ้ยเด็กเด็กเด็กลุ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 ก
ขึ้นขึ้นมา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 อ้อมไปหลัง choke อ้อมอ้อมไปหลัง choke
เออมึงอ้อมหลังได้ป่ะเต
ได้ได้พี่พี่ยื้อ choke นี้ให้หน่อย
โอเคโอเค
โอ้ยแต่ไกลอยู่นะไกลอยู่
เอ้ยแต่ว่าถ้ามันจะเล่นอย่างนี้มันมันกลายเป็น choke ยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเรามา
นั่นแหละนั่นแหละพี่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 โฮมาหน่อยพี่โฮมาหน่อย
ไม่คอมไม่คอมทูคอมโกโกแบ็คไลน์เดมเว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 ไอเตบอกพร้อมบอก
อ่ะยัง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 กำลังมาคนคนยังมาไม่ครบ
เดเกตเดเกตเดเกต
มันเก็บไปแล้วใช่ปะเหลือเหลือ bomb
บอกใบบอกใบไว้บอกใบตรงไอ้ท่อนท่อนตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ตรงผมรอมันจ่าย engage ทีนึงนะพี่รอมันจ่าย engage ทีนึง
เตเตเตเข้ายังเต
มันมัน engage ยังเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โยโย่ไอ้วันเอ่อ walk in walk in
dismount dismount ห่าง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 แล้วเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบ north west เหยียบ north west มาเหยียบ north west มาเหยียบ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 มาเลยเหยียบมาเลยเหยียบมาเลย
เกี่ยวมีน้ำเกี่ยวมีน้ำ
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมา bomb อยู่ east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  ข้ามกำแพง north east ข้ามกำแพง north east ข้ามกำแพงเหยียบเลยเหยียบ choke เหยียบ choke เหยียบ choke เลย
เบรก choke เบรก choke
เราเหยียบเราเหยียบเราเหยียบตัวในเราเราเหยียบตัวในเรา
โยแคฟูเดเกตเดแอมเกตโอเค
อย่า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 ทะลุ choke นะอย่าทะลุ choke อย่าทะลุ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 
โชมาทำไมทำไมตี้กูพากูไม่พามาวะโลไปปาร์ตี้ทำเต้าอี
ออกมาแล้วเดี๋ยวเราออกมาแล้วตรงโชว์
สวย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 
ฮีโร่ออนนอตเวส
ขอ info
เออปาร์ตี้เราขึ้นมาอีกรอบ
โอเตาโอเตาโอเตาไอ้มึงขึ้นขึ้นมาอีกรอบนึง
อ่าอ่าโอเค
ไปปาร์ตี้ฮาโลเว้ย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 เดเกตเดเกตเดเกตโอเคมาปาร์ตี้ชาโลนอตเวสนะห้าสี่สามสองชาโลมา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 
ไปไปไปมามามา south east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  swap choke swap choke เราเราเราจะไปอีก choke อีกทีหนึ่ง
โยแกฟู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 
ซอเวสนะซอเวสเอามาซอเวสนะ
เซิร์ฟเมนเซิร์ฟมันบางอย่างวะไอ้เหี้ย
ตามมาตรงนี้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 เออพี่พาวพี่พี่อมไว้ได้ปะอม engage ไว้ได้ปะผมว่ามันน่าจะ turn อีกรอบ
ไม่เดี๋ยวกูไม่
เดี๋ยวผมจัดการรัวๆเลยเหยียบรัว
อย่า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  no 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 no
ๆ dismount ดิ dismount ตรงนี้ dismount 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 ตรงผมเลย dismount ตรงผมแล้ว walk in dismount ตรงผมแล้ว walk in เลย
ไม่ไม่คอมคอมเข้าเลยคอมเข้า
ผมผมเข้าแล้วนะผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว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 มัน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 จะวิสมันมันจะ switch choke มันจะสวิตช์รอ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 มันยังไม่ gate มันยังไม่ gate เรา คิว ดับเบิลยู เตรียมเตรียมเตรียมหัวแข็งก่อนเตรียมหัวแข็งเตรียมหัวแข็งเตรียมหัวแข็งมันยังไม่ gate มันยังไม่ gate มันยังไม่ gate ยัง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  คิว ดับเบิลยู ไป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 มัน gate แล้วมัน gate แล้วมัน gate แล้ว gate แล้ว gate แล้วจ่าย bomb แล้วมาเลยมาเลยพี่มาเลยเราเราเหยียบเราเหยียบเราเหยียบเราเราไม่ต้องเข้า choke เราไม่ต้องเข้า choke เราบีบมันเข้า choke เราบีบมันเข้า choke เราไม่ต้องเข้า choke เราเราเบียบเหยียบมันเหยียบไว้สวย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 มันโบกมันโบกมันโบก สวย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 อีทอีทข้างเขาใครใครอีทข้างเขาหน่อยอีทข้างเขาหน่อย
ไม่ได้นะไอเต
ไม่ต้องข้ามพี่พี่ไม่ต้องข้ามพี่อมไว้พี่อมไว้ผมผมเล่นได้ผมเล่นได้มาตีเรา คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิล คิว ดับเบิล มันกลับไปแล้วพี่พี่มีเกตป่ะมันกลับไปแล้วมันเกตชกแล้ว
โอเคทำมาไม่ได้เก
ขาชกยัดขาชกใครมีจ่ายใครมีจ่ายมีจ่ายจ่ายจ่ายขาชกเลยใครใครมีจ่าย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 
ฝืนมาฝืนมา
จ่ายขาชกเลยมันเกตแล้วคิวอีทหน่อยอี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 ข้างกำแพงหน่อยอีข้างกำแพงหน่อย
โชว์โชว์เลยห้าสี่สามสอง
สวยสวยสวยมันไว้มันบล็อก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 บล็อกหมดหมดมันหมดมันหมด
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
หมดแล้ว มันรีบแล้วมันรีบ
หมดจริงใช่ไหม
หมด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 
ตรงคุณพูดต้องผมสองตัว
เฮียปาร์ตี้เราโคตรตึงอ่ะรับได้โคตรนานอ่ะ
เออไอ้เฮียตีเตแม่งรับโคตรนานเลยสัตว์มึงรู้ป่าวว่ากูติดไอ้เฮียหูควยซอยโคตร
ตอนแรกเห็นเพื่อนเรา
เออไอ้ที่นั่นคือโดนหมีอะไรอ่ะไอ้เหี้ยหมีนั่น
เราตายตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่
ตอนเนี้ยเนี่ยตอนที่เข้าไปแรก
โคตรแม่นอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่
เขาจีจีแล้วยังจะฆ่าเขาไหมครับ
ฆ่าดิฆ่าฆ่าไม่มีจีจีมันเหลี่ยมเรา
ขอขอปิ้งหน่อย
อ่าใช่มันแต่ก็
ปิ้งตัวนึงอ่ะ
วิ่งวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยแลนแลนแลนน่าจะเก็บของ
อะไรไม่รู้แต่แต่